ท่านผู้ชมมีผีเสื้อกลางคืนเข้าบ้านนามาแล้ว สวยมาก คุณนึกว่ามดท่าเฮ้ยลายสวยมากเลยนะ คือลายสวยมากแล้วก็รวมไปถึงนางบินเข้ามาด้วยการเกาะหลังพ่อ คือไม่สังเกตเห็นเลยอะแล้วคือนางสวยมาก
ไปเปิดประตูแม่มันออกเลยไป
แล้วนางก็มาบินมาเกาะตรงนี้
ทำรีวิวก่อน
แล้วเราจะปล่อยนางไป ให้ท่านผู้ชมดู ใครไม่เคยเห็นผีเสื้อกลางคืนนี่อ่ะดูเลย สวยมาก ไอ้ที่มันเห็น ไอ้ที่เราเห็นเป็นกลมๆตรงนั้นน่ะ มันคือลายปีกของนางนะ ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น ไอ้ลายปีกตรงนั้นจะคอยช่วยไล่ศัตรูด้วยนะ นางสวยมากเลยอ่ะ จะว่าไปก็อยากให้นางอยากเลี้ยงนางอ่ะ แต่ก็ไม่ได้เนาะ ปล่อยนางไปสู่ธรรมชาติแล้วนางจะได้ผสมพันธุ์กับผีเสื้อตัวอื่น แล้วก็ได้แบบขยายพันธุ์ผีเสื้อมีผีเสื้อสวยๆมาให้เราดูนะคะ นี่ใครไม่เคยเห็นผีเสื้อกลางคืน ดูนี่เลย